จริงอย่าจับหน้าผมไปเลยนะครับ
ไม่แต่ว่ามาชนรถเมื่อกี้มาชนรถล้มใช่ไหม
ไม่อยากตำรวจจับไปเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ ให้ทำยังไงพูดคำเดียวเอาให้ทำยังไง
จักรยานไปอย่างเงี้ยจะจับหน้าผมไป เพราะผมห่วงย่า ย่าไม่ทำอะไรผิดเขาจะเลี้ยงผมมา
อ้าว
ให้ให้อภัยได้ไหม ความจริงอย่าจับหน้าผมไปเลยนะครับ
ไม่แต่ว่ามาชนรถเมื่อกี้มาชนรถล้มใช่ไหม ก็ก็เล่นตรงนู้นอยู่ดีๆแล้วก็มาชนรถล้มตรงนี้เห็นไหม อ้าว
ตามผมนั้น
แล้วรถใคร
พี่ผมแล้วแล้วแล้วนั้นแล้วผมนั้น จะไปทำให้ไม่ให้เขาขี่
อ่าแล้ว
และผมนั้นทรงตัวให้ดีแล้วผมนั้นเลี้ยวได้ไม่ชนรถเขาคนอื่นมั่วไม่มั่ว
นั้นนั้นตำรวจก็ต้องยึดรถเป็นของกลางให้ไหม
คันนะคันใหญ่
อืม
จะยึดคันใหญ่ไปนะครับ
ไม่ได้เอารถคันที่ชนเลย รถคันที่ชนเลย แล้วก็ย่าก็ต้องย่าก็ต้องเรียกย่าเคลียร์ด้วย
แล้วอย่าจับได้ผมไปเลยนะครับผม ผมนั้นจะไปให้เขา
ไม่แล้วไม่ได้ก็ต้องจับ คนที่รับผิดชอบคนเลี้ยงดูนั่นแหละ จับย่าใช่ไหม ทำไมอ่ะ อ้าวแล้วแล้วจะให้ทำยังไงเอาให้ทำยังไงพูดคำเดียวเอาให้ทำยังไง อะไรนะ เอาจักรยานไป
จักรยานไปอย่างเงี้ยจะจับเจ้าผมไปเลยนะครับ
ฮะ
จักรยานไปอย่างเงี้ยจะจับเจ้าผมไป เพราะผมห่วงย่า ย่าไม่ทำอะไรผิด และอันนี้นั้น พวกเขานั้นไปเรือพวกผมก็ไปเรือ ไปเรือลาก
อืมพ่อไปเรือ
แล้วก็แม่หนูก็ไม่ได้อยู่กับหนูเลยแล้วก็แม่ก็ให้อยู่กับผมแล้ว
อ้าว
แล้วเขาจะเลี้ยงผมมา
อ้าว
ให้ให้อภัยได้ไหม
ก็ก็ชนรถก็ทำยังไงล่ะจะให้ทำยังไงในเมื่อชนรถก็ก็ก็ต้องก็ต้องเคลียร์กับย่าใช่ไหมอ่าเคลียร์กับย่าปุ๊บ
ถ้าถ้าพวกเขาตรงนี้เขาจะจับย่าไปเขาจะจับย่าผมไปไหมอ่ะ อ่า
ก็น่าจะก็น่าจะจับเพราะว่ารถมันเสียหาย ถูกไหมรถมันตั้งคันใหญ่อยู่ก็ ก็เนี่ยขับมาชนมันเป็นอุบัติเหตุ
แล้วผมนั้นผมนั้น ผมไม่ใช่รถได้ได้รถจักรยาน ผมนั้น ไอ้นี่มัน
ปั่นจักรยานมาชนใช่ไหม
พ่อหนูไม่ได้ตั้งใจอะไรเลยตอน
อืม ก็เข้าใจไม่ได้ตั้งใจแต่รถมันพังไงเนี่ยรถมันพังไง
รถ ตอนนั้นหนูขับมาหนูหันไปคุยกับเพื่อนๆแล้วหนูไม่เห็นทางก็เลยชนอะไรแล้วก็
อืม
จักรยานมันก็ ล้อมันก็หลุดไปแล้วก็จักรยานล้อข้างหน้ามันก็เลยไปชนกับรถคันนี้
ใช่เพราะล้อมันบัดล้อมันบัดไปรถมันจะเสียแล้ว
อืม เอาเอาจะให้จับย่าหรือยึดรถ
ยึดรถ
อะ
ยึดรถ
ยึดรถเหรอ
ใช่
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอเค ยึดรถเลยเหรอ
ใช่ขอบคุณนะคะ
เอา ถ้าถ้าถ้าไม่ยึดรถแล้วก็ไม่จับย่าทำยังไงอ่ะ
มัน แล้วใครก็ไม่รับตาแล้วใครก็ไม่ผมห่วงตามากเลย
ไม่ ไม่บอกว่าถ้าเกิดไม่ยึดรถแล้วก็ไม่จับย่าทำยังไงดี
น้องก็อยู่
ต้องเสียหายรถ
ตั้ง
ต้องจ่ายค่ารถ
ต้องจ่ายค่ารถแล้วเอาตังค์ที่ไหนอีกอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
บ้านหนูจนแล้วก็ย่าหนูไม่เคยมีไม่มีตังค์เลยด้วย
มันหนูจนด้วย
บ้านหนูก็จนขายของให้หนู
เอาเอาเอาไม่ไม่เอาอะไรแล้วก็ได้สงสารอีกทำยังไงดีอ่ะ
ให้ผม นะคะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอเคโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาไปเล่นไปไม่ต้องร้องแล้ว บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย